สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่องช้างดาวเรือง Elephant Infinity นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตอาการของยายกันยาครับ อาการก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ หลังจากที่ให้หมอให้น้ำเกลือมาอีกแล้ว ถ้าอาการยังไงไม่ดีขึ้น ก็คงต้องให้น้ำเกลือต่อไป หญ้าก็ไม่ค่อยกินเหมือนเดิม อาการของยายกันยา ดูยากครับ ดูแลยากครับ ช้างแก่ไม่ค่อยมีฟัน
ไปกินน้ำ
นี่จะเอาขึ้นไปกินน้ำข้างบน นี่เราอยู่ในป่ายูคานะครับ พาช้างไปกินน้ำข้างบน ช้างก่อน การใหญ่ของเรา เอ้ย ไป นี่ การยายกันยาของเราจะพายายกันยาไปกินน้ำ ตัวดำดำ อาการก็ทรงตัวครับ แต่ว่าถ้าเป็นยังไงไม่ดีขึ้นก็คงต้องให้น้ำเกลืออีกรอบ อันนี้อาการก็เริ่มสดชื่นมาหน่อยหนึ่ง แต่ไม่ถือกับว่าดีมาก แต่ถือว่ากระปรี้กระเปร่ามาได้เยอะอยู่ ขอไปดูช้างไปเรื่อยๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ